สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนบอลทุกท่านช็อตเด็ดบอลเต็งวันนี้นิวคาสเซิลเจ็ทพบกับบริสแบนโรแข่งเวลา 15:45 น.ขอเตือนไว้ก่อนว่าเลี่ยงได้เลี่ยงเลยสำหรับคู่นี้เพราะค่อนข้างมองยากเหมือนกันว่าใครจะเป็นฝ่ายกำชัยแถมเรทที่เปิดมาแบบซ้ายหรือขวาก็ได้แบบนี้ยิ่งมองยากเข้าไปใหญ่อย่างไรก็ดีนะคะหากต้องชี้ชัดจัดเต็มไปสักทียังมองว่าเจ้าถิ่นนิวคาสเซิลดูดีกว่าหน่อยๆทั้งเรื่องการบู๊ในรังเหย้าของตัวเองและฟอร์ม2เกมลีกที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครแถมผลิตสกอร์ได้ทุกนัดส่วนทางกับทีมเยือนนะคะบิดแบรนโบซึ่ง3เกมลีกที่ผ่านมานอกจากไม่ชนะใครแล้วก็ยังแพ้ไปถึง2ครั้งและมีถึง2นัดที่ยิงใครไม่ได้ดูทรงแล้วน่าจะตึงมือกันไม่น้อยเลยนะคะฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเกรดกับภาพรวมต่างๆแนะนำให้วางบอลเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเจ็ทละเอียดเบียดเข้าตามป้ายอย่างแน่นอนนะจ๊ะ